คลั่งขาวอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ แล้วถ้าอยากขาวแบบไม่เสี่ยงชีวิตเนี่ยค่ะ มันมีวิธีไหนที่ทำให้ขาวขึ้นได้อย่างปลอดภัยไหมคะ
มันมีความขาวที่มาในหลายรูปแบบมากนะคะหนึ่งคือการฉีดไปหัตถการเลยเข้าคลินิกเลย แต่ว่าการฉีดเนี่ยบางคนอาจจะแพ้สารตัวนั้นแพ้กลูต้าหรือมีการปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันเข้าเส้นเลือดแล้วมันเกิดการแพ้หรือการติดเชื้อเนี่ยมันก็รักษาไม่ทันนะคะ มันก็ทำให้มีเอฟเฟกต์ต่างๆนานาได้ ก็เป็นความเสี่ยงอันตรายบางทีก็ถึงชีวิตได้นะคะ ที่ปลอดภัยเลยก็น่าจะเป็นการทาสกินแคร์นี่แหละค่ะ หาสกินแคร์ที่มี active ช่วยเรื่องผิวขาวนะคะ เพราะว่าการหมองคล้ำของผิวเนี่ยมันมีกลไกอย่างเช่น หนึ่ง คือมีการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ สอง ก็คือการขนถ่ายเม็ดสี เราก็ต้องหา active ที่ไปยับยั้งกลไกที่ทำให้ผิวเราดำ active ตัวไหนที่มันช่วยไปยับยั้งกลไกเหล่านี้นะคะ ไปหามาใช้นะคะ เพราะว่ามันทำให้ผิวเราขาวไวขึ้นนะคะ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ ไม่ทำให้ผิวเราแพ้ระคายเคืองด้วย มีความปลอดภัยด้วยนะคะ และที่สำคัญในในสกินแคร์ตัวนั้นเนี่ยต้องมีการลดการระคายเคืองแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น ถ้าผิวไม่มีความชุ่มชื้น เราใส่ whitening ไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลนะคะ ผิวชุ่มชื้น โครงสร้างผิวแข็งแรงใส่ whitening เห็นผลแน่นอน ใครที่อยากขาวนะคะ ก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะ คุณสมบัติเหล่านี้ก็คือหา active ที่ยับยั้งกลไก แล้วก็ active ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นทำให้โครงสร้างผิวแข็งแรง ผิวมันก็จะขาวไวขึ้นนะคะ ลองดู
อืมขอบคุณค่ะ